สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาอยู่กับดีเจกันนะคะ ก็วันนี้นะคะดีเจก็มาถ่าย vlog นะคะ ก็อาจจะแบบว่าเห็นดีเจแบบว่า แบบ เขาเรียกไง คือคอยแอบมองอยู่เพราะว่ากลัวแบบ นันนี่จะมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแอบถ่ายให้ดูว่า คือวันเนี้ยนันนี่อ่ะ ก็คือเป็นแฟนของดีเจนะคะ ก็คือ นางเกิดคิดขึ้นมาว่าอยากจะทำข้าวมันไก่ แต่นางไม่เคยเขาเรียกว่าอะไร ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ไม่เคยแบบ ก็คือทำง่ายๆก็คือไข่เจียวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นประมาณนี้ แล้วก็ วันนี้ก็อยู่ๆเกิดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา ก็แบบอยากทำแล้วก็เลยแบบตอนนี้ก็นางก็ไปหา วัตถุดิบ ซึ่งหายากมาก เห็นนางบอกว่าอะไรอยากได้ซอสคนอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแหละ แต่ว่าก็หามาประมาณ2ที่แล้วตอนนี้ก็ คือยังไม่เจอนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า นางจะหาเจอไหม เดี๋ยวไปรอดูตอนนางมาเลยนะ หาไม่ได้เหรอเด็ก
อืม
ทำไมอะหายากเลยเหรอ หายากเลยเหรอ
เออ มา หาอะไรเหรอ
เออ ก็เต็งหาไม่ได้ไง
มันจะหาไม่ได้โอ้
เต็งมาตัวเปล่าอ่ะ เต็งมาตัวเปล่าเลยอะวันเนี้ย เต็งหาไม่ได้เหรอถามจริง
หาอะไร
ซอสอะ
ได้ดิ
ทำข้าวมันไก่อะนะ
อืมแต่เขาขี้เกียจหาไม่อยากกินแล้ว
หามาสองที่แล้วนะ
กลับมาเล่นเกมดีกว่า
เอาไม่ทำกินแล้วเหรอ ไปรู้สึกอยากกินฝีมือเต็งนะนี่ แล้ววันนี้กลับไปกินอะไรอะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวเหรอ โอเคโอเค ขำอ่ะ กลับบ้าน